ครับ วันนี้ไปตลาดมาได้ของเยอะแยะเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวติดตามเมนูดูว่ามีเมนูอะไรฮะ กับข้าวเย็นนี้ นี่ครับ เรามีเมนูเด็ดนะครับ เย็นนี้ นี่เมนูเด็ดแน่นอนฮะวันนี้ นี่นึ่งปลา ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ผมไปซื้อของที่ตลาดมา นี่ฮะ เดี๋ยวว่าวันนี้จะทำกับข้าวทานตอนเย็น แต่ไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่ามีเมนูอะไรที่จะทำวันนี้ครับ ครับ ได้ไอ้ผักมาแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะฮะ นี่ผัก มีแตงกวา มีไก่ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้นะครับ ผมขาดไม่ได้น้ำปลาร้า แซ่บเด้อพี่น้อง แล้วก็ไก่ หมู ก็นี่เป็นผักครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็พริก แล้วนี่เป็นปลา นี่ปลา นี่ผัก นี่เป็นมะม่วงครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันว่าจะทำเมนูอะไรนะครับผม นี่คือผักที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ไปตลาดมาพอดีไปตลาด แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่แต่ว่ามีของสดมีอะไร นี่มะม่วงนะครับ มะม่วงจะเก็บไว้ทำ อาจจะเป็นยำมะม่วงหรือทานเป็นไอ้กับน้ำพริก อันนี้ฮะ น้ำพริกอะไรนะ น้ำปลาหวาน ทานได้เนาะ นี่นะฮะ นี่ได้ราคาถูกนะครับ นี่เขาขายใหม่สดทุกวันนะฮะ ที่ตลาด เนี่ย ตลาดปากทางหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเด็ดๆนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเมนูอะไร เดี๋ยวเราทำเมนูเด็ดทานกันนะครับ ครับ นี่เราก็เนี่ยเอาออกมาจัดแล้ว แม่วันนี้ทำเมนูอะไร วันนี้ เมนู
นึ่งปลา
นึ่งปลาแล้วก็นึ่งผักเหรอ
นึ่งปลา นึ่งผัก จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว อร่อยแน่เลยใช่ไหม เนี่ย ไหนดูหน้าคนทำด้วยดิ ผมเป็นผู้ช่วยนะฮะ วันนี้ผมจะไม่ทำ ผมจะได้ถ่าย เนี่ย ถ่ายวิดีโอ อันนี้ปลา
ปลาแดดเดียว แต่ว่าเราเอาไป
เอามานึ่งได้ใช่ไหมฮะ นึ่งแล้วมันจะนิ่มใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
นึ่งแล้วจะนิ่ม
อร่อยเนาะ
ลองดู ลองดูตอนนึ่ง
ลองดูนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าโฉมหน้ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ FC ทุกท่านนะฮะ นี่ผมทำกับข้าวเย็นเตรียมไว้รอเลย นี่ฮะ เมนูเด็ดแน่นอนนะครับ วันนี้ เนี่ยติดตามชมนะฮะเดี๋ยวมีวิธีการทำอะไรนิดหน่อยนะฮะผมจะให้ภรรยาผมเป็นคนทำ แล้วก็ผม อาจจะเป็นคนถ่าย <laughs> และเป็นคนชิมครับ แน่นอนครับวันนี้เมนูนี้ต้องเด็ดแน่นอน นี่ แล้วก็จะมาเริ่มเตรียมเครื่องนะฮะนี่แม่บ้านก็จะหั่น ตะไคร้เนี่ยหั่นตะไคร้ทำ กับข้าวแล้ว เราจะทำแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ เลิศหรูอะไรมากมายนะครับเราทำแบบบ้านๆแล้วก็ บ้านๆแต่ว่าน่าทานแน่นอนครับ นี่ เตรียมเครื่องกันฮะที่เรา จะหมักกับปลานะฮะปลานึ่งของเรา อร่อยแน่นอนนะครับนี่เมนูเย็นนี้ นึ่งปลา นะครับแต่ว่าเป็นปลาแดดเดียวลองดูนะฮะนึ่งออกมาแล้วเนื้อมันจะนิ่มนะครับ เคยทำทานหลายครั้งแล้วนะครับ นี่วันนี้ก็เลยว่ามาทำให้ FC ดูว่านึ่งปลาแดดเดียวจะเป็นยังไงนะครับ อร่อยนะครับ นี่เตรียมเครื่องนะฮะนี่ จะไว้หมักกับปลา นี่ฮะ ต้นหอมตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชี แล้วก็
เกลือ
ขมิ้นใช่ไหม มีเกลือ
ใส่เกลือด้วย
ครับ
แล้วก็ผงอร่อย
ผงอะไรนะ
ผงอร่อย
ผงอร่อย โอเค
เนี่ยค่ะผงอร่อย
<laughs> ผงอร่อยฮะอร่อยอร่อยแน่นอน
ใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะ
นะ ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ตำน้ำพริกแล้วนะครับ นี่เตรียมเครื่องแล้วครับเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับ อันนี้ พอตำเครื่องเสร็จก็จะมาหมักก่อนใช่ไหมหมักในปลาเลยใช่ไหม
ใช่จะไปหมักก่อนคลุกกันก่อน
อ๋อ
คลุกให้เข้าเนื้อกันก่อน
ให้เข้าเนื้อนิดหนึ่งเนาะ
แล้วค่อย
แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไปนึ่ง
ใช่เดี๋ยวก็จะไปนึ่ง
อ๋อ
คลุกก่อนให้มัน
นึ่งไม่นานเนาะปลาอย่างงี้เนาะ
นึ่งไม่นานเพราะเนื้อ
นึ่งออกมาแล้วมันจะนิ่มนะ
ใช่เนื้อมัน
ครับลอง FC ลองทำกันดูนะฮะปลาแดดเดียวที่เขาไอ้นี่นะฮะเขา ที่เขาขายกันทั่วไปอะครับเป็นปลานิลปลาอะไรเงี้ยเราสามารถเอามานึ่งได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปทอดนะฮะ นึ่ง ผมเคยทำหลายครั้งแล้วฮะรสชาติจะอร่อยนะฮะรสชาติอร่อยนุ่มนะเนื้อจะนุ่มไม่ได้แข็งนะครับ ลองทำดูนะครับ เปลี่ยนจากทอดมาเป็นนึ่งนะฮะอร่อยแน่นอนครับเราก็กินกับผักที่เราเอามานึ่งกินกับผักสดก็ได้ฮะ
จะใส่ จาน
กินกับแจ่วอร่อยนะครับ
นึ่งแบบบ้านๆเนี่ย
นึ่งแบบบ้านๆใช่ไหม
ใช่
<laughs> นึ่งแบบบ้านๆ นี่ก็นี่ เราจะเอาปลาใส่นะฮะ เราจะนึ่งในซึ้ง นี่เอาผักลงไป เนี่ยเราจะนึ่ง นี่นะฮะ
มีผักอะไรก็ใส่ไป อันนี้มีแค่ผักอะไร
บวบ
บวบ
บวบงู
บวบงู มะเขือ
แล้วก็กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลี แค่นี้ค่ะ กินกันสองคน สามคน นึ่งไม่เยอะ แล้วแค่
มันก็จะมีแตงกวาสดเนาะ
ใช่ แตงกวาสด แตงกวาสดกับผักสดอีกนิดหน่อย เดี๋ยวตำน้ำจิ้มแจ่ว โอเค
นี่นะฮะ วิธีการนึ่ง เด็ดแน่นอนฮะ เมนูวันนี้ นี่ หลังจากนี้เราก็จะนึ่งไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสัก
20 นาที
ไม่เกิน 20 นาทีหรือ 15 นาทีนะครับ นี่เราก็นึ่งอยู่นะฮะ นี่กำลังนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวพบกันตอน นี่นะฮะ ตอนทุกอย่างเสร็จนะครับ ทุกอย่างเสร็จ เราก็มาทำการคั่วพริกเนี่ย ทำอะไรแม่
จิ้มแจ่ว น้ำจิ้ม
จิ้มแจ่ว ทำแจ่วใช่ไหม
แจ่ว
แจ่วอะไร แจ่วปลาร้าหรือแจ่วอะไร
ปลาร้า
ปลาร้านะ แซ่บๆ เนาะ
แซ่บ ไม่
ตำแจ่ว
ตำแจ่ว
แจ่วปลาร้า
นี่ ต้องเอาลงมาข้างล่าง ไม่งั้นเสียงดัง ชาวบ้านเขาหนวกหู อ๋อ ว้าว ซูมมาตรงนี้ สุกแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน โอเค
ครับ นี่ก็ นี่มาแล้วครับกับข้าว พร้อมทานแล้วใช่ไหมคุณแม่
หิวแล้วเนี่ย
ลูกสาวล่ะ หิวแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ หิวแล้ว หิวแล้วก็เนี่ยนะฮะ
หิวแล้ว อันนี้เป็นปลา
ปลา นึ่ง อันนี้ของเด็กอะแม่
นึ่งเหมือนกัน ของเด็ก อ๋อ นึ่งด้วยกันแต่ไม่ได้ใส่พริก
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้สูตรเด็ด
อ๋อ ของเรา ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าสูตรเด็ด โอ้โห
เด็ดสุด กินแล้วแบบซีดซาดค่ะ กินแล้วจะซีดซาด ซีดซาด
ซีดซาดแน่นอนนะฮะ นี่
เพราะว่าเผ็ด
<laughs> นี่ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้คือข้าวเย็นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะกินข้าวนะครับ ครับผม วันนี้ก็คือข้าวเย็นวันนี้นะครับ เป็นกับข้าวของช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดซับ
กดซับสไครบ์
ให้ช่องเขมชาติ ชาแนล
ฝากด้วยนะครับ
เป็นใครคะ
เขมชาติเป็นใครลูก
เขมชาติเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
พ่อหนูเปล่า
โอเคครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ